บทที่สี่ เป็นที่ต้องการ เพื่อดูแลปากท้องของสมาชิกใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาจำนวนมาก จึงได้เห็นทั้งเชคานและทาแรนยืนเคียงกันตั้งแต่ฟ้ายังไม่สาง แล้วเรียกรวมหน่วยล่าสัตว์ หน่วยเพาะปลูก และหน่วยหาของป่ามายังลานชุมนุม วันนี้จะมีการปันเสบียงในช่วงบ่าย จึงเป็นการดีที่จะมอบหมายหน้าที่ให้คนใหม่ เข้าใจการทำงานในเผ่าตั้งแต่เนิ่นๆ และยังถือว่าเป็นโอกาสดีที่จะได้จัดระดับความสามารถของแต่ละคนไปในตัว พวกตัวผู้อย่างมิฮาอิและเพื่อนๆ ถูกจัดให้อยู่ในหน่วยล่าสัตว์ไปโดยปริยาย นอกจากนั้นยังมีตัวเมียที่ดูหน่วยก้านดีถูกนับรวมไปด้วย จากนั้นพวกที่อยู่ในระดับรองลงมาก็กระจายไปยังสองหน่วยที่เหลือ ส่วนพวกที่ดูแล้วไม่น่าจะทำงานออกแรงได้เลยล้วนถูกจัดแยกไว้อีกกลุ่มเป็นเอกเทศ ซึ่งมีเกินกว่าครึ่งทีเดียว เชคานได้แต่ฝากฝังให้หัวหน้าเผ่ายูลาช่วยกระจายกลุ่มคนที่เหลือไปไว้ในหน่วยงานประเภทอื่น อันที่จริงวันนี้ชายหนุ่มควรได้พักผ่อน เพราะเป็นอภิสิทธิ์ของคณะสำรวจซึ่งจะได้หยุดทำงานหลังจากเพิ่งกลับมาจากเดินทางไกล ทว่าเชคานก็ยังมา สมกับเป็นเขาที่เอาการเอางานและคิดถึงผู้อื่น เขามุ่งมั่นที่จะช่วยทุกคนเสมอ ไม่ว่าในสถานการณ์ใด แม้ว่านั่นจะหมายถึงการทำให้ตนเองต้องเหนื่อยมากขึ้นก็ตาม หลังจากจัดแบ่งกลุ่มกันเรียบร้อยแล้ว ก็ประจวบเหมาะกับช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์โผล่พ้นขอบฟ้าพอดี แสงสว่างและบรรยากาศเช่นนี้ช่างเหมาะแก่การเข้าป่าล่าสัตว์ ทางด้านจื่อลี่เพิ่งตื่นขึ้นมาในห้องพัก แพขนตาสีขาวปรือลงอย่างเหนื่อยอ่อน เมื่อคืนเธอถูกพวกตาต้ารั้งตัวให้เต้นรำรอบกองไฟด้วยกันจนดึกดื่น ทั้งที่ตั้งใจจะหาจังหวะป้อยอเชคานแบบที่คนอื่นๆทำกันสักหน่อย แต่จนแล้วจนรอดก็ปลีกตัวไปหาเขาไม่ได้เลย ตาต้าชื่นชมจื่อลี่ ไม่ว่าเมื่อก่อนหรือตอนนี้เธอก็รู้ดี แต่เพราะไม่เคยได้ให้โอกาสอีกฝ่ายใช้เวลาร่วมกับเธออย่างจริงจัง พอมาตอนนี้เธอตัดสินใจว่าจะเก็บเกี่ยวความทรงจำที่ดีให้เต็มที่ ก็กลายเป็นว่าโดนญาติสาวเกาะแจ ทั้งยังพาเพื่อนๆมารุมล้อมเธอเสียอีก เด็กสาวเหล่านี้ล้วนชอบรูปลักษณ์ของเธอ บทสนทนาส่วนใหญ่จึงตกไปในเรื่องของความสวยงาม แม้จะรู้สึกว่ายังนอนไม่พอ แต่คงจะอู้ต่อไม่ได้แล้ว เธอมีงานรอคอยอยู่ เพิ่งมีสมาชิกใหม่เข้ามาร่วมเผ่าจำนวนมาก เป็นไปได้ว่าบางคนอาจถูกจัดมาอยู่ในหน่วยตัดเย็บ ในฐานะหัวหน้าหน่วยเธอควรต้องไปรอให้คำแนะนำ งานรับผิดชอบนี้เธอรับต่อมาจากแม่ซึ่งเคยเป็นหัวหน้าหน่วยตัดเย็บ เนื่องจากตอนที่แม่เสียชีวิตก็เป็นช่วงเดียวกับบาเลมอดีตหัวหน้าเผ่าเสียชีวิตด้วย ในปีนั้นยังมีคนจากไปอีกมากเพราะไข้ป่าระบาดรุนแรง ทำให้ในเผ่าขาดทั้งกำลังแรงงานและเสาหลัก พ่อหมอมาอัดจึงให้น้องชายของบาเลมเข้ามารับผิดชอบดูแลต่อ ทั้งยังจัดคนไปยังตำแหน่งที่ขาด ส่วนในเรื่องหน้าที่ตัดเย็บ เขาก็มอบหมายให้เธอไว้ ถ้าเทียบฝีมือความชำนาญคงไม่มีใครเชี่ยวชาญเท่าเธออีกแล้ว ถึงจะเห็นแบบนี้เธอก็ช่วยแม่ทำงานมาตลอด ร่างบางลุกขึ้นล้างหน้าล้างตาให้สดชื่น หยิบอุปกรณ์ต่างๆมาใช้ ตั้งแต่ได้มีโอกาสกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เธอออกจะติดนิสัยตอนที่เป็นราชาอสูรอยู่บ้าง อย่างข้าวของกระจุกกระจิกในบ้านมีเพิ่มเข้ามาจำนวนหนึ่ง เธอใช้เวลาวันก่อนรวบรวมมาได้ยังไม่ครบเท่าที่หวัง แต่ก็ตั้งใจว่าจะค่อยๆหาเพิ่มจนได้ แปรงสีฟันที่เธอทำเองจากกิ่งไม้ และน้ำมันบำรุงผิวต่างๆ หากชาวเผ่าด้วยกันมาเห็นคงชมเปาะว่าเธออยู่กินอย่างหรูหรา กระทั่งอาหารที่ปกติคนอื่นๆจะกินกันเพียงสองมื้อเช้าและเย็น เธอก็ยังเปลี่ยนเป็นสามมื้อ โดยแทรกมื้อกลางวันเข้ามา นอกจากนั้นยังมีขนมขบเคี้ยวเวลาว่าง ก็มันตัดไม่ได้นี่นา จะบอกว่ารักอะไรในชาติก่อน ก็คงเป็นลักษณะการใช้ชีวิตแบบนี้ เพราะตัดใจไม่ได้ ดังนั้นเรื่องที่ต้องคิดโดยเร่งด่วนคือการหาเสบียงมาเพิ่ม จื่อลี่ได้รับปันเสบียงในสัดส่วนของหัวหน้าหน่วย แม้จะดีกว่าคนอื่น แต่ก็ไม่ได้ดีเพียงพอในระดับที่จะกินล้างกินผลาญหลายมื้อ อีกอย่างเธอยังต้องใช้ชีวิตอยู่ในเผ่าโซลาไปอย่างน้อยสิบเดือน เสบียงเดิมที่ตุนในบ้านไม่ได้มีมากถึงเพียงนั้น เธอโคลงศีรษะ พลางลุกไปทำอาหารเช้าอย่างง่ายๆ เป็นเนื้อตากแห้งที่เอามาย่างบนตะแกรง ไข่เจียว และน้ำผลไม้ กินจนอิ่มแปร่ หญิงสาวก็พร้อมออกไปทำงาน ที่โรงตัดเย็บยามนี้มีคนมาแล้ว เธอเพิ่งมาถึง ยังไม่ทันได้พักหายใจ หัวหน้าเผ่าก็พาคนใหม่จำนวนหนึ่งมาส่งให้เธอ นี่คือหัวหน้าหน่วยตัดเย็บจื่อลี่ หากมีอะไรสงสัยหรือมีปัญหาอะไรที่เกี่ยวกับการตัดเย็บให้บอกเธอ เธอจะคอยดูแลทุกคน ยูลากล่าวกับกลุ่มคนด้านหลัง จากนั้นจึงหันกลับมาหาจื่อลี่ ทั้งหมดนี้คงต้องรบกวนเธอแล้วนะ ใช้งานได้ตามสบาย อะไรที่พวกเขายังทำไม่ได้ก็ค่อย ๆ สอนกันไป แม้จะมาจากต่างเผ่า แต่ยูลาไม่มีความลังเลสักนิดกับความคิดที่ว่าจื่อลี่มีความสามารถมากกว่าดังนั้นต้องเป็นคนสอน เพราะชื่อเสียงในการทำเครื่องแต่งกายของเผ่าอาวาถือว่าเป็นที่สุดแล้วในไพรพนาดร ต่อให้มีคนจากเผ่าอื่นละแวกนี้มาบอกว่าเก่งกว่าหลานสาวนอกสายเลือดของเขา เขาก็ไม่เชื่อ ค่ะคุณอา เธอตอบรับ ดวงตาสีม่วงสวยกวาดมองสาว ๆ ทั้งกลุ่มซึ่งยืนทำตัวลีบไม่มั่นใจ นอกจากสาว ๆ แล้ว ยังเห็นมีคนที่อายุมากรุ่นราวคราวแม่ด้วย ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเธอนะคะ ฉันจะดูแลให้ทำงานเป็นกันทุกคน คนที่ไม่ทำงานย่อมได้รับส่วนปันอาหารน้อยนิด ดังนั้นถ้าอยากอยู่ในเผ่าร่วมกันแบบไม่อัตคัดขัดสน ก็ต้องหาหน้าที่รับผิดชอบให้ได้ ยูลาขยิบตาให้อย่างเบิกบาน เขาย่อมไม่กังขาต่อฝีมือของอีกฝ่าย ทั้งเมื่อเช้ายังได้ยินตาต้าคุยจ้อถึงจื่อลี่จนปวดหัวไปหมด ดูท่าว่าคงจะเริ่มเข้ากันได้แล้ว พอแบ่งหน้าที่ให้คนใหม่แล้ววันนี้จะพักกันเร็วหน่อยก็ได้ อย่าหักโหมล่ะ อาขอโทษด้วยที่เมื่อคืนตาต้าแผลงฤทธิ์เอาไว้เยอะ ประโยคหลังเจ้าตัวกระซิบขอโทษแทนลูกสาวอย่างเข้าอกเข้าใจ แล้วเดินจากไป ลองตาต้าได้มุ่งมั่นทำอะไรแล้วก็จะยื้อให้คนที่หมายตาอยู่ทำด้วยจนกว่าจะพอใจนั่นเอง จื่อลี่ส่งเสียงหัวเราะแผ่วเบาแทนคำตอบ จากนั้นเธอจึงนำทางคนใหม่เข้ามาด้านในโรงตัดเย็บ เพื่อทำความรู้จักคนอื่น ๆ ตลอดจนหน้าที่ต่าง ๆ ที่มีให้เลือกทำ ผู้มาใหม่ต่างตื่นตาตื่นใจ เดิมคิดว่างานตัดเย็บต่างก็เป็นงานเดิมของตนเองครั้งที่อยู่เผ่านาบิ จึงคิดว่าไม่น่าจะแตกต่างกันมาก แต่ไม่นึกว่าโรงตัดเย็บของเผ่าโซลาจะมีงานลักษณะที่พิถีพิถันมากกว่า พวกตนไม่เคยรู้เลยว่าการฟอก การย้อม การปัก หรือการทอทั้งหมดนี้คืออะไร ไม่ใช่ว่าเสื้อก็แค่เอาหนังสัตว์มาตัดเป็นรูปทรงตามตัวแล้วเย็บประกอบให้เข้ารูปก็เสร็จแล้วหรือ อันที่จริงเผ่าโซลาใช้ใยป่านเป็นแล้วตั้งแต่ตอนสมัยที่ไป๋อิงเป็นหัวหน้า เมื่อจื่อลี่รับช่วงมาดูแลก็แค่สานต่อคำสอนของแม่ แต่เพราะกลับมามีชีวิตรอบสอง เธอมีความรู้เพิ่มขึ้นระหว่างที่อยู่ผาดำแล้ว จึงอยากทดลองให้มีกลุ่มย่อยสำหรับการปักการย้อมและอื่นๆ แม้กระทั่งคนเดิมในโรงตัดเย็บก็ยังทำไม่คล่องเพราะเริ่มสอนไปได้ไม่กี่วัน มีคนใหม่มาแบบนี้ก็ดี เธอจะได้สอนพร้อมกันไปเลย ดังนั้นจื่อลี่จึงใช้เวลาที่เหลือให้ทุกคนได้ทดลองทำงานในแต่ละกลุ่ม จากนั้นจึงสอบถามความสมัครใจว่าใครอยากทำหน้าที่อะไร ไม่ต้องกังวลเรื่องเลือกกลุ่มจนเกินไป หลังจากนี้อีกหนึ่งสัปดาห์ฉันจะให้เลือกใหม่อีกรอบ เพราะเป็นงานใหม่ที่ทุกคนไม่คุ้นเคย เธอจึงเปิดโอกาสให้ได้ลองอย่างถี่ถ้วน โดยเฉพาะงานปักที่ถ้าไม่ชินอาจจะท้อได้ สาวๆต่างตื่นเต้นระหว่างเลือกกลุ่ม ไม่ทันไรบรรยากาศเหนียมอายในช่วงเช้าก็เปลี่ยนเป็นความครึกครื้น พอทุกคนเริ่มจับกลุ่มคุย ทำความรู้จักกันไปได้สักพักหนึ่ง ก็สนิทสนมอย่างรวดเร็ว ใช่ไหม เป็นเหมือนกันหรือเปล่า จื่อลี่กำลังเดินย้อนกลับมาดูอีกกลุ่ม พลันได้ยินประโยคท้ายที่พวกสาวๆกำลังสอบถามกันพอดี คิ้วเรียวจึงเลิกขึ้น เป็นห่วงว่าอาจมีคนไม่เข้าใจแต่ไม่กล้าถามตน มีอะไรกัน ถ้าสงสัยถามฉันได้เลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ เธอจำได้จากตอนแนะนำตัว คนที่เอ่ยเมื่อครู่นี้รู้สึกจะชื่อนีมูช่า จึงย้ำอีกครั้ง นีมูช่า มีอะไรที่อยากรู้ถามฉันได้นะ นีมูช่าหน้าแดง ดูแล้วเธอน่าจะอ่อนวัยกว่าจื่อลี่ ในขณะเดียวกันเพื่อนๆของนีมูช่าก็พากันหัวเราะคิกคัก แล้วกระแซะไหล่กันพัลวัน บอกไปเลยนีมูช่า ทุกคนต่างสนับสนุน นั่นยิ่งทำให้เจ้าของชื่ออับอายเข้าไปใหญ่ คือว่า เห็นอีกฝ่ายอ้ำอึ้ง จึงเป็นเรนย่าซึ่งเป็นคนของเผ่าโซลา ตัดสินใจเปิดปาก เธอนับว่าสนิทสนมคุ้นชินกับหัวหน้าจื่อลี่ระดับหนึ่ง เพราะทำงานร่วมกันมา ย่อมต้องรู้ว่าไม่ว่าจะคุยเรื่องตัดเย็บหรือเรื่องอื่นที่ไม่เกี่ยวข้องหัวหน้าก็ไม่เคยดุ นีมูช่าอยากรู้ว่าพวกเราเผ่าโซลามีคืนเก็บเกี่ยวไหมน่ะค่ะ เสียงหัวเราะคิกคักจากคนรอบข้างยิ่งประสานดังขึ้น ดูเหมือนว่าจะไม่ใช่เพียงนีมูช่าคนเดียวที่ขัดเขิน ผู้มาใหม่หลายรายก็สนอกสนใจเช่นกัน ฉันกำลังจะตอบพอดีว่ามีแน่นอน ว่าแต่สนใจใครกันล่ะ อย่าบอกนะว่าคุณเชคาน เรนย่าเดาได้เข้าเป้าแล้วจริงๆ เพราะการที่อีกฝ่ายยิ่งอายม้วนคือสัญญาณว่าถูกต้อง คืนเก็บเกี่ยวคือพิธีที่จัดขึ้นในช่วงเวลาคืนวันเพ็ญจำนวนสามคืนติดกันของทุกเดือน ในช่วงเวลานั้นจะเป็นโอกาสให้ตัวเมียได้เปิดเผยในการเลือกพ่อพันธุ์อย่างถึงที่สุด นอกเหนือไปจากวันปกติที่มีการจีบกันเกี้ยวกันอยู่แล้ว แต่ในคืนเก็บเกี่ยวนั้นตรงยิ่งกว่า เพราะคือการชักชวนกันมาทำเด็กนั่นเอง การทำพิธีเก็บเกี่ยวก็ไม่ยาก เพียงแค่แจ้งความต้องการกับหมอผีประจำเผ่าว่าต้องการส่งของขวัญให้ตัวผู้คนไหนในเผ่า หมอผีมีหน้าที่ทำบันทึกสายเลือด เขาต้องรับทราบก่อนก็เพื่อป้องกันไม่ให้มีการจับคู่โดยสายเลือดใกล้ชิดเกินไป แต่ในกรณีนีมูช่าที่เป็นคนต่างเผ่าคงไม่มีปัญหาเรื่องนั้น แต่อย่างไรก็ยังต้องแจ้งหมอผี เนื่องจากหากเชคานตอบรับแล้วเกิดเด็กขึ้นมา ก็ต้องทำบันทึกสายเลือดไว้ ส่วนของขวัญคืนเก็บเกี่ยวตามประเพณี คือธัญพืชทั้งเจ็ดชนิด เป็นสัญลักษณ์แสดงว่าร่างกายสมบูรณ์พร้อมจะสืบพันธุ์แล้ว ยิ่งธัญพืชมีคุณภาพก็ยิ่งแสดงถึงฝีมือการเพาะปลูก ดูแลลูกของเพศเมีย จื่อลี่อึ้งงันไปครู่หนึ่ง ไม่รู้ว่าควรจะตอบว่าอย่างไร ในใจเธอก็มีเป้าหมายเช่นกันจึงเก้อกระดากอยู่บ้าง ไม่รู้ว่าท่านเชคานจะรับหรือเปล่า นีมูช่าพูดอุบอิบ ด้วยใบหน้าแดงจัด เหมือนจะแผ่ความร้อนออกมา สรรพนามที่เรียกเขาก็ชัดทั้งความเคารพเลื่อมใส แต่เป็นเรนย่าที่ยังคงวางท่าอย่างอารมณ์ดี อย่าคิดมาก ถึงจะไม่สำเร็จก็ค่อยส่งใหม่คืนเก็บเกี่ยวครั้งต่อไปจนกว่าคุณเชคานจะรับ สิ้นประโยคจากเรนย่า หลายคนที่เคยมีประสบการณ์มาก่อนต่างหัวเราะร่วนอย่างรู้กัน ใครบ้างไม่เคยถูกเชคานปฏิเสธ และใครบ้างที่ยังเฝ้าเพียรส่งของขวัญให้เขาทุกเดือน คนที่เดือดร้อนจริงๆ เห็นจะเป็นพ่อหมอมาอัด ที่ต้องมานั่งรับแจ้งจากพวกตัวเมียในเผ่าทุกครั้ง เจ้าตัวถึงกับโอดครวญว่าตัวผู้อื่นในเผ่าไม่มีแล้วรึ หากเป็นเผ่าใหญ่ที่เจริญแล้วในเขตไพรอื่น การพูดคุยเรื่องพวกนี้อาจกระอักกระอ่วนและกระตุ้นให้เกิดการชิงดีชิงเด่นระหว่างตัวเมียด้วยกัน แต่สำหรับเผ่าเล็กๆอย่างเผ่าโซลา ทุกคนล้วนอยู่กันเป็นครอบครัว เมื่อรวมเข้ากับแนวคิดที่ว่าเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วที่มนุษย์ครึ่งอสูรแข็งแกร่งระดับเชคาน ย่อมต้องมีคนมากมายอยากให้มาเป็นพ่อพันธุ์ ทั้งหมดนี้เลยเป็นเรื่องที่ไม่มีใครหึงหวงกันให้เสียเวลา และต่อให้มีเด็กกับเชคานแล้วคนหนึ่ง ตัวเมียส่วนใหญ่ที่ไม่คิดจะมีคู่ชีวิต ก็ยังหวังจะทำเด็กกับตัวผู้รายอื่นที่แข็งแกร่งอีกด้วย จื่อลี่รู้สึกใจแป้วแล้ว หากว่าเธอทำหน้าหนา ยื่นของขวัญคืนเก็บเกี่ยวให้เขา แล้วเขาไม่รับจะทำอย่างไรดี คงอึดอัดพิลึก หากบทสนทนาระหว่างเธอและเรนย่ากลายเป็น ไม่เป็นไรหรอกค่ะหัวหน้า เขาไม่รับ เดือนหน้าพวกเราก็ค่อยส่งใหม่